ขับรถรุนแรงค่าซ่อมจะแพงได้ไง เดี๋ยวนี้เราไปดูกันค่ะ จริงอยู่ที่ว่ารถยนต์เมื่อซื้อมาย่อมมีเสื่อมสภาพตามกาลเวลาค่ะ ซึ่งก็ต้องบำรุงรักษาตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ แต่รู้หรือไม่ การขับรถรุนแรงนั้น ก็มีส่วนทำให้รถเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ บางครั้งซ่อมหายแล้วก็ยังกลับมาพังซ้ำๆในจุดเดิม อีกทั้งค่าซ่อมแต่ละครั้งก็ราคาแพงเอาเรื่องอยู่ไม่ใช่น้อย มาดูกันว่าการขับรถแบบไหนส่งผลให้รถพังเร็วขึ้นบ้างค่ะ ออกตัวอย่างรุนแรง รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็ควรอุ่นเครื่องก่อนทุกครั้งค่ะ และในช่วงแรกยังไม่ควรเร่งเครื่องหรือใช้ความเร็วมากนัก เพราะหากรีบเร่งเครื่องหรือออกตัวอย่างรุนแรงในขณะที่เครื่องยนต์ยังเย็น ระบบหล่อลื่นจะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ ไม่สามารถหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆ ในเครื่องยนต์ได้ทันที ส่งผลให้เครื่องยนต์สึกหรอก่อนเวลาอันควรค่ะ เปลี่ยนเกียร์รวดเร็ว การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วโดยยังไม่คำนึงว่ารถนั้นหยุดสนิทแล้วหรือยัง โดยเฉพาะการเปลี่ยนเกียร์เดินหน้า ถอยหลังอย่างรวดเร็ว เป็นการกระทำที่ทำลายระบบขับเคลื่อนภายในรถยนต์และส่งผลให้ชุดเกียร์เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติค่ะ เหยียบคันเร่งจนมิด เมื่อถนนโล่งหรือต้องการเร่งความเร็วเพื่อแซง การเหยียบคันเร่งจนมิดก็เป็นสิ่งที่หลายคนเลือกทำค่ะ แต่อาจจะลืมนึกไปว่าทุกครั้งที่เร่งเครื่องยนต์อย่างแรงหรือลากรอบเครื่องยนต์สูงๆ ชุดฟันเฟืองในระบบเกียร์จะต้องรับภาระหนัก จากแรงบิดที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ชิ้นส่วนในระบบเกียร์เกิดการสึกหรอและเสียหายได้ค่ะ ไม่หวั่นฝาท่อ หลุมบ่อ ลูกระนาด ถนนที่ต้องขับผ่านกันอยู่ทุกวัน มักจะมีฝาท่อที่ไม่เรียบไปกับพื้นถนน หลุมบ่อที่เกิดจากการชำรุดทรุดตัว และลูกระนาดตามซอยต่างๆ หากผู้ขับขี่ไม่ทันสังเกต อาจเผลอขับไปโดนโดยที่ยังไม่ทันแตะเบรกค่ะ หากเกิดขึ้นบ่อยๆ จะส่งผลให้ช่วงล่างของรถยนต์มีปัญหาตามมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ เพลาขับ ลูกปืน หรือลูกหมาก ซึ่งสามารถสังเกตอาการได้จากเสียงที่ดังกุกกุกกักกัก ทางที่ดี ควรชะลอความเร็วเมื่อจำเป็นต้องขับรถผ่าน เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของช่วงล่างรถยนต์ค่ะ